สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดู หวยขูดกันนะครับ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เออก็ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ห้าฟรัง ฟรัง ฟรังสวิสนะครับ ก็คืออยู่ประมาณที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็รางวัลอันนี้ จะ เป็นอย่างไร ก็คือว่า เราจะ ขูดเลขตรงนี้นะครับ หาเลขถ้าเหมือนกัน แล้วก็มี จำนวน รางวัลอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ตามนั้นรางวัลสูงสุดนะครับ ก็จะได้ สองพัน ห้าร้อย ฟรัง ก็คือ เก้าหมื่น บาท ทุก เดือนนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ ปีนะครับ สองพันห้าร้อย ฟรังก็คือ เก้าหมื่น บาท แล้วก็คูณ สิบสอง นะครับ ก็ตกปีละ หนึ่งล้าน แปดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ถ้า ยี่สิบ ปีนะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนบาท ก็เป็นรางวัลที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เก้าหมื่น บาทต่อ ปี เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มขูดแล้วนะครับ มีเลขอะไรบ้าง ยี่สิบเก้า นะครับ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสาม นะครับ เลขที่ออกคือ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลหรือเปล่า สามสิบสอง นะครับ เรามี สามสิบเอ็ด ตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็น สามสิบสอง ถ้าเป็นเลข สามสิบสอง เหมือนกันก็จะได้ ยี่สิบห้า ฟังนะครับ สิบสาม ไม่มีนะครับ สิบสี่ สามสิบแปด ถ้ามีเลข สามสิบแปด จะได้พันฟังนะครับ แต่เรามี สามสิบสาม นะครับ ลุ้นกันต่อนะครับ ยี่สิบหก ไม่มีเลขยี่สิบหกนะครับ มีเลขยี่สิบเก้าแทน สิบเจ็ด ไม่มีสิบเจ็ดนะครับ สามสิบ มีสามสิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เรามียี่สิบเก้านะครับ ไม่ตรงเลยนะครับ นะครับ ถ้าเรามีเลขสิบเจ็ดเหมือนกัน ก็จะได้ นี่เขียนไว้นะครับ สองพันห้าร้อย ต่อเดือน สามสิบ นะครับ เรามี สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสาม ไม่ได้นะครับ มี สามสิบสี่ แต่ว่าไม่มี เรามี สามสิบสาม สิบเก้า ถ้า สิบเก้า มีเลข สิบเก้า จะได้ เอ่อ ตั๋วใบนี้อีกใบนะครับ แต่เรามี ยี่สิบเก้า นะครับ ไม่ได้นะครับ ขูดต่อนะครับ หมดแล้ว ใบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ขูดดีแล้ว ตรวจสอบดีแล้วก็ไม่ได้นะครับ ต้องรอลุ้นโชคกันต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ